Venom ภาคสุดท้ายนะครับ ใช้ชื่อว่า Venom The Last Dance นะครับ ชื่อตอนก็รู้แล้วว่าแค่นี้พอแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ แต่นักข่าวแบบจริงเหรอ ไอจักรวาลยอดมนุษย์ซูเปอร์ฮีโร่ฝ่ายเทาๆของ Venom เนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลยนะ นอกจาก Venom เนี่ย ก็ยังมีมอร์เบียสเปิดมาตัวเดียวเอง ไอไอไออะไรอะไอ Kraven the Hunter ก็กุกกักกักนะไม่กล้าเปิดนะเพราะเออมีไอ้อีกตัว อะไรอะมาดามเว็บโอ้โห เป็นโจ๊กเลยเป็นโจ๊กเลย <laughs> เวนอมจะจบแล้วเหรอ ถ้าเวนอมไม่อยู่นี่คนอื่นเขาไปต่อยังไงอะผมว่าด้วย sense แบบนี้เนี่ย หลายคนก็แอบรู้สึกครับว่ามันไม่น่า last dance จริง ๆ มั้ง เออ มันไม่น่าจะจบแค่นี้มั้ง มันน่าจะไปต่อได้นะ นักข่าวก็เลยถามทอมฮาร์ดี้ครับ ว่า ทอมมันมัน จบจริงไหม มันจะเป็นภาคสุดท้ายจริงๆไหม ทอมฮาร์ดี้ตอบเรื่องนี้ในโซเชียลมีเดียครับนะเป็นการรีเขาเรียกว่า retweet เมื่อก่อนเรียก retweet นี่คือเป็นปัจจุบันเรียกว่า repost นะ เขาบอกว่า เออ นี่เป็นตอนสุดท้ายสำหรับผม and the big guy แล้วครับ the big guy ก็คือไอ้ Venom ถูกไหมเราสัญญาว่าจะทำมันให้เป็นภาคที่ดีที่สุด เราสนุกสนุกกับการสร้างงานเรื่องนี้มากๆ ขอบคุณสำหรับความรัก แล้วก็การสนับสนุนของทุกคนมาร่วมกับเราในการเต้นรำครั้งสุดท้ายของพวกเราครับสำหรับทุกคนที่ชอบความสนุกสนานจากเราในทีม เรามอบความบันเทิงให้คุณอย่างแน่นอน Venom The Last Dance นะครับ ปลายเดือนตุลาคมนี้จะได้ดูกันนะดังนั้น confirm แล้ว ว่า Venom The Last Dance จะเป็นตอนสุดท้ายของ Venom นะครับ คือเป็นตอนสุดท้ายของทอมฮาร์ดี้แหละ แต่ไอ้ Venom เนี่ย เออมันจะ มันจะมีบทบาทต่อหรือว่าเรื่อง symbiote เนี่ย มันจะไปยังไงต่อ เออมันจะไปยังไงต่อ ในจักรวาล มาเวลของโซนี่นะฮะ ในจักรวาลมาเวลของโซนี่ นอกจากเรื่องของตัวละครเวนอมนะครับมีอีกหนึ่งอันที่มันเปิดออกมาแล้วก็คนสนใจ ตัวร้ายครับตัวร้าย คือมันไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ มันไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยจริงมีข่าวลือมาพักใหญ่ๆละ ว่า Venom The Last Dance จะมีการเปิดตัวตัวละครตัวใหม่ ที่เป็นตัวร้ายตัวหลัก แห่งจักรวาลเวนอม ผมไม่รู้ผมอ่านชื่อมันถูกหรือเปล่านะ มันชื่อว่าคนูหรือเปล่าคนู ผมเช็คเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านผิดเดี๋ยวซวย เดี๋ยวจะแฟนแฟนมาเวลจะบอกว่า อ่านสำเนียงแปลกๆ ผมจะให้ Google Translate อ่านให้ฟังนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าทำไมมันขึ้นเป็นภาษาสวีเดนน่ะ ไม่เอาดิ เอาเป็นภาษาอังกฤษดิ มันอ่านว่า
No.
no no งี้เลยเหรอ มันอ่าน no งี้เหรอ ใครรู้บอกผมทีฮะ ว่าชื่อมันอ่านว่าอะไร No no เออ no ใช่ no no อ่าเจอแล้ว no ไอ้ no เนี่ย เป็นตัวร้ายของ Venom ที่จริงๆไม่ได้เก่าแก่ครับเออผมไปเช็คดูแล้ว no เนี่ยมันอยู่แค่มันเกิดมา เอาจริงๆปี สองพันสิบแปด เองครับ ตอนนั้นชื่อว่า Venom First Host เออดีจัง มี สัก หกเจ็ด วิธีอ่านครับอยู่ในคอมเมนต์ของเราตอนนี้ <laughs> No เออผมผมไปเจอว่า no แต่ว่ามีคนอ่านว่า now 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 no <laughs> เอาอะไรดีครับเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอา now นวล <laughs> now หรือว่า no เออผมเจอว่า no อ่ะเออผมเจอว่า no อ่ะ no ดีไหม no หรือ none หรือเอา no หรือเอานูน <laughs> no แล้วกัน no เนี่ย เอ่อ คโนไม่คโนไม่มี k ไม่มีขาครับเพราะว่าเหมือน no ไงเหมือน I know what you did last summer K N O W อ่ะมันไม่ออกตัว K มันออก no นูคโน นอ <laughs> ชิบหายละเออจาดำช่วยที <laughs> แม่งอ่านว่าอะไรกันแน่เนี่ยคนอนอน <laughs> no แล้วกัน no แล้วกัน ไอตัวละคร no เนี่ยที่จะมาปรากฏตัวใน Venom The Last Dance เนี่ย คนก็เต็งมันเอาไว้แหละครับว่ามันจะต้องน่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอาจริงๆในจักรวาล Venom เนี่ย มันไม่เคย work เลยครับ มันไม่เคย work เลยตัวร้ายนะไม่ว่าจะเป็น Riot ในภาคแรกโอ้ยนั้นเปื่อยมากยุ่ยมาก พอภาคสองคนคาดหวังเพราะว่ามันเปิดตัววันเปิดตัวตอนท้ายไอ้ภาคหนึ่งเนี่ยโคตรเจ๋งเลย ไอ้ ครีตัสคาซิดี้ใช่ไหมที่มันกลายเป็นคาร์เนจวูดดี้แฮร์ริสันคนก็บอกอ๋อมาแล้วเจ๋งแน่มันต้องเป็นตัวร้ายที่ดุเดือดมากๆแต่พอไอ้วูดดี้แฮร์ริสันมาจริงๆในหนังภาคสองนะครับ Venom Let There Be Carnage อะ เฮ้ยกิ๊กก๊อกแปลกๆเออมันไม่ค่อยเก่งอะเออมันเอ้ยยังไงวะ ไม่ค่อย work และไอ้ความไม่ค่อย work ของ Carnage นั่นแหละครับที่ทำให้คนรู้สึกใจคอไม่ดีว่าแล้ว No เนี่ย ไหวใช่ไหม คือชื่อมันใหญ่มากนะครับเออชื่อมันใหญ่มาก มันแบบมันเป็นแบบ God of Symbiote นะครับ เป็นเป็นเทพเจ้าแห่ง symbiote นะครับ มันเป็นควบคุม symbiote ทั้งหมดได้นะครับ เป็นอมตะ ควบคุม symbiote ได้ มีดาบเขาเรียกว่า All Black เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเออเป็นผู้สร้างดาบ All Black The Necrosword อ่าเป็นดาบทรงพลัง แล้วก็ควบคุมบิดเบือนความมืดนะ Darkness Manipulate ได้ แข็งแรงดุจเทพเจ้า Godlike Strength ควบคุมพลังงาน Energy Manipulate สารพัดครับ คือมันเก่งสุดๆนะครับ แต่ คือเขาเขาเห็นความสามารถของไอ้พวกการสร้างตัวร้ายของไอ้ ฝั่ง ฝั่งมาเวลโซนี่เนี่ยเขาใจคอไม่ดีครับ ว่ามันจะออกมา ฮะไหวใช่ไหม มันจะโดนดูดพลังไว้เหมือนตัวอื่นไหม เรื่องนักแสดงเอาเรื่องนักแสดงก่อนมีมีลือมาครับก่อนหน้านี้มีลือมา ว่าตอนแรกเขาลือว่าจอร์แดนรีดัสจะเป็นเล่นจะเล่น แต่ว่า ลือของแกเนี่ยนอร์แมนรีดัสเนี่ยนานครับ แล้วจางลงเรื่อยๆนอร์แมนรีดัสก็คือพี่พี่ดาเรลใน The Walking Dead อะเนาะ แกเพิ่งจะอยู่ในตัวอย่างไอ้นี่ไง ล่าสุดไอ้ไอ้จอห์นวิกเนี่ยบาราลีน่าเนี่ยแกเล่นด้วย ตั้งแต่ดังจาก The Walking Dead นะครับนอร์แมนรีดัสเนี่ย ผมกระหนวดเหมือนเดิมทุกเรื่อง <laughs> ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนลุคเล่นยังไงก็น่าเป็นดาเรลอย่างเงี้ยฮะไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนลุคเดี๋ยววันหลังจะทำเรื่องนี้บ้างในขณะที่นักแสดงอย่างแดเนียลเดลูอิสเนี่ยโอ้โหร้อยหน้าพันอย่างนะครับ เล่นทุกเรื่องเปลี่ยนทุกเรื่องอะ ทอมแฮงก์ก็เหอะคือเรียกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่โอ้ชาริสโรนเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอะไร แต่มีนักแสดงอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่ว่าเล่นเรื่องไหนนะ คือเอาโปสเตอร์ทุกเรื่องมาวางเรียงกันนะ เรื่องไหนเป็นเรื่องไหนวะเนี่ยกูดูไม่ออกเลย The Rock เงี้ยเออนอร์แมนรีดัสอย่างเงี้ย อะไรอะเลียมนีสันอย่างเงี้ย หน้า ไอ้วินดีเซลอย่างเงี้ยหน้าเดิมทุกเรื่องเออหน้าเดิมทุกเรื่อง แต่ไม่ใช่ละ สุดท้ายนอร์แมนรีดัสเบาลงเรื่อยๆเบาลงเรื่อยๆ ล่าสุดมี คนนี้มาแทนครับ แอนดี้เซอร์กิส สองมุม อันนี้สองมุม มุมแรกน่าสนใจ เพราะแอนดี้เซอร์กิสมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจักรวาลเวนอมอยู่แล้ว แกกำกับไอ้ Venom Let There Be Carnage ไง ดังนั้นถ้าแกจะมาเล่นบ้างเนี่ยไม่แปลกเลย และแกก็เล่นเป็นตัวละครที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกเก่ง แกเป็น King of Motion Capture Actor แกเล่นเป็นกอลัมกอลัมไงนะแกเล่นเป็นกอลัมแกเล่นเป็นซีซ่า แกเล่นเป็นคิงคองสารพัดครับ แกเล่นเป็นอะไรอะไอไอ Adventure of Tang Tang น่ะตินตินนั่นน่ะ เออ work ดังนั้นให้แกเล่นเป็นตัวนี้นะ work เลย แต่อีกนัยหนึ่ง การใช้แอนดี้เซอร์กิสผมก็ ผมหวั่นๆแปลกๆครับ ถามว่าทำไมหวั่นๆแปลกๆผมหวั่นๆแปลกๆเพราะว่า ก่อนหน้าเนี่ยแอนดี้เซอร์กิสเคยเป็นตัวละครที่คล้ายๆแบบนี้ครับ จอมพลัง ทรงอำนาจ ควบคุมทุกอย่าง ดูแล้วโหสู้ยังไงวะ ผมกำลังหมายถึงการรับบทในจักรวาล Star Wars ของแอนดี้เซอร์กิสครับ เอ่อแอนดี้เซอร์กิส ใน Star Wars เนี่ย แก รับบทเป็น ไอ้สโนก ถูกไหมฮะ แกรับบทเป็นมันชื่ออะไรผมอยากจะ Supreme Leader Snoke เออ Supreme Leader Snoke ไอ้ที่ control ไอ้ไอ้ไคโลเรนอยู่นะครับ แล้วก็ดูแบบน่ากลัวตัวใหญ่ๆแล้วมาแบบชี้แม่งทรงพลังอำนาจนี่เหมือนไอ้นี่เลย no เหมือนกันทรงเดียวกันเป๊ะเลยแล้วใครเป็นแฟน Star Wars จำได้ไหมครับว่าพี่ Supreme Leader Snoke เนี่ยแม่งจบยังไงหูโทษนะจบโคตรเหี้ยเลย <laughs> จบยังถุยเลยพี่สโนกอ่ะจบเหรอ เอาไอ้พี่สโนกตาย <laughs> ดังนั้น ผมไม่ลุ้นแล้วกันอะรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไง